เติมริมฝีปากให้อวบอิ่มรับทรัพย์นะครับ รับโหงวเฮ้งนะครับ ก็จะเห็นว่าริมฝีปากได้รูปมากขึ้นนะครับ ปากข้างบนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นกระจับ sexy lip แล้วก็ตรงลำตรงปากล่างเนี่ยมันจะมีลักษณะอวบอิ่มขึ้น ก็จะตรงกับโหงวเฮ้งที่จะเป็นรับทรัพย์นะครับ
วันนี้จะมาร้อยไหมอิตาลีนะคะ กับคุณหมอสมพงษ์จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ครับทำการร้อยไหมอิตาลีให้พี่รัฐเสร็จแล้วนะครับ นี่เราทำการร้อยไหมอิตาลีทางด้านข้างขวานะครับ จะเห็นว่าใบหน้ามีการยกขึ้นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับข้างซ้ายนะครับ กรอบหน้าเนี่ยสันกลางเนี่ยก็จะคมขึ้น ขออนุญาตนะครับพี่รัฐแล้วก็จะมีการดึงบริเวณร่องแก้มร่องมุมปากให้ยกขึ้นนะครับ แล้วใบหน้ามีการยกขึ้นเห็นผลทันทีนะครับ หลังทำก็ไม่บวมแล้วก็ไม่เจ็บนะครับ ระหว่างทำก่อนทำเนี่ยจะมีการเรื่องของการฉีดยาชาด้วยนะครับทำให้มีการชาแล้วก็ไม่ได้เจ็บกับตอนกลับไปบ้านนะครับนี่จะมีผลเรื่องของบวมได้บ้างนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ใบหน้าจะยกกว่านี้อีกจากกระบวนการสร้างคอลลาเจนพันรอบใหม่ แล้วก็กระบวนการของการร้อยไหมอิตาลีเนี่ยสามารถเห็นผลยาวนานจากการศึกษาเนี่ยสามารถยกใบหน้าได้ถึง สอง ปีนะครับ ครับนี่ก็คือเป็นหลังการร้อยไหมอิตาลีหลังทำทันทีนะครับ ในใบหน้าข้างขวานะครับ เดี๋ยวลองดูรอบๆนะครับ หันหน้าหน่อย ครับผมโอเคครับแล้วก็เติมบริเวณใต้ดวงตานะครับ ให้ดูสดใสให้ดูเปล่งประกาย แล้วก็ดูอมยิ้มนะครับ แล้วก็มันก็จะรับตรงตากับปากนะครับ ตรงปากเนี้ยเราฉีดให้ยกมุมปากขึ้นด้วยนะครับ จะทำให้รู้สึกว่าเป็นคนที่สดใส แล้วก็ยิ้มรับแขกมีเสน่ห์ตลอดเวลานะครับ และนอกจากนั้นเราก็ทำการปรับหน้าเรียวให้พี่รัฐด้วยตัวเรื่องของร้อยไหมอิตาลี นี่ก็เป็นกระบวนการทำให้ makeover ให้พี่รัฐที่สวยอยู่แล้วสวยขึ้นไปอีก แล้วก็ดูเด็กลงในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ